และคำจำกัดความของปรัสนีท่านนี้ก็คือ ตายตายจดหมายผิดซอง
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลขสี่ครับ
มาเหรอ
ชอบมาก
โอ้โห
ชอบมากเลย
ปรัสนีหมายเลขสี่ฮะยืนนิ่งๆสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เออคุณแจ็คและน้องคุณเห็นหน้าปรัสนีหมายเลขสี่ครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามปีครับ
เฮ้ยตอบแล้วเหรอ
เอาไว้ก่อนยี่สิบสามวัน
ตอบยี่สิบสามปีก่อน
ปี
โอ้ย
เป็นคนยังไงเนี่ย
น้อยไป
น้อยไป
เออแก๊งสายสืบสองหน้าฮะใครก่อนดีครับ
เดาไหม
พี่มนต์สิทธิ์ต้องเป็นพี่ฉันแน่
แน่แน่
ใช่
แน่
แต่ว่าจะกี่ปีเท่านั้น
เออ เลขเท่าไหร่ดี
ทายก่อนเลย เดาจากพี่ฮายอาภาพรรุ่นน่าจะรุ่นเดียวกันน่าจะประมาณสี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดปีสำหรับแอร์
โอ้ยมากกว่านั้นเราเคย
สี่สิบแปดนี่คือเป็นพี่เอกกี้สามปี
สามปีจริงๆแล้วเนี่ยพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยต้องเลขห้าแต่อาจจะ
เออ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 ปรัสนีหมายเลขสี่ฮะ
เออตอนนี้เหลือสิบห้าแล้ว
เออยืนยืนนิ่งๆสักแป๊บเดียวครับ
พี่มนต์สิทธิ์
เท่าไหร่ดีครับ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองสำหรับคุณเอกกี้หมอฤทธิ์อ่ะ
เลขน่าจะเลขห้าเหมือนกันห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่ปีสำหรับหมอฤทธิ์คุณแจ็คน้องคุณคุณตอบยี่สิบสามปีและคุณยังมีตัวช่วยสี่ตัวช่วยเพลงคนดัง close up และเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านนี้ไหมฮะเออรีบใช้นิดนึงนะปรัสนีปรัสนีทนไม่ไหวแล้วนะฮะ
เหตุการณ์
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์เรามาดูเหตุการณ์นี้กันเลยครับ หนังสือพิมพ์ Daily News ฉบับปฐมฤกษ์วางจำหน่าย ในปีเดียวกันกับที่ปรัสนีท่านนี้เกิดครับ
แจ็คเธอต้องรู้
สิบห้าวินาทีต้องตัดสินใจแล้วว่าจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบสามปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ฉุบเลยฉุบ
กดเปลี่ยนคำตอบเปลี่ยนคำตอบเป็น
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเชื่อคุณเอกกี้
เชื่อคุณเอกกี้ครับเพราะว่าเป็นแฟนเพลงของเขาด้วยแต่ใจเราอ่ะไม่ได้อยากรู้อายุเขาหรอกนะากรู้เลขเด็ดของเขา
อย
เออ
เขาให้หวยแม่นมากครับพี่เอ
จริงจริงจริง
จริงแหมชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วครับเพลงติ้งนั่งนั่งตัง
เออไม่ใช่
ร้องเพราะมากเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยังเหมือนเดิมเลยนะ
พี่รุ่งสุริยา
ฮะ
สงสัยคุณยังไม่ได้เลขอะล่ะ
เอาละแล้วเลขเคลื่อนแล้ว
มาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับถ้าตอบถูกเป๊ะๆห้าสิบสองปีถ้าใช่รับโบนัส ห้าพัน บาทแต่ถ้าผิดหักปีละ เจ็ดพัน บาทครับปรัสนีหมายเลขสี่คุณอายุห้าสิบสองปีใช่หรือไม่ครับ
โมแมนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่มนต์สิทธิ์ครับ อายุจริงๆของพี่คือเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้าปีเขาก็ถือว่าใกล้เคียงนะ
พวกเราใกล้เคียง
ใกล้เคียงมาก
เออเห็นพี่มนต์สิทธิ์เดินออกมาโอ้โหทำไมแบบ ยืนแบบไม่อยู่กันนิ่งเลยฮะมันทำไมฮะ
คือพยายามหลอกล่อให้แบบ ทุกคนมองว่าเราอายุน้อยสุด
อ๋อเขาตอบยี่สิบสามเลยไง
ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะครับ
พี่มนต์สิทธิ์บอกดีใจมากๆเลย
ดีใจจริงๆนะครับ
ถามเรื่องนิดนึงครับ
ครับ
พี่มนต์สิทธิ์เข้าวงการมาเนี่ยเออตั้งแต่ปีประมาณไหน
ขายควายช่วยแม่ชุดแรกนี่คือ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
สองพันห้าร้อยสามสิบแปดเลขแรกสามแปดก่อนนะครับแล้วไงต่อครับ
ชุดที่สองก็สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
อันนี้คือสั่งนางจอยพี่สอง
สั่งนางเลย
ครับผม
ขอสักนิดนึงได้ไหมสั่งนาง
ไล่นิยาให้ใคร มากขอ
นี่ สั่งนางแบบนี้เลยโอ้โหนี่แหละ โอ้โหและนี่คือแบบเรียกว่าทำให้แบบพี่มนต์สิทธิ์นี่แบบดังไปทุกที่เลยนะครับไปไหนก็ดังจริงๆนะครับทุกคนร้องเพลงได้
ครับผม
แล้ววันนี้มีเพลงมาโชว์สักนิดหนึ่งไหมฮะ
วันนี้มีมีมีโชว์จดหมายผิดซอง
อ๋อจดหมายผิดซอง
เลย
ฟังเพลงนี้กันเลยครับจดหมายผิดซองพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์ จากหน้าซองถึงที่สอดส่องสีนี่ไม่ใช่ใคร พี่จำแน่นอนว่าบังอ่อนส่งถึงพี่ชายเปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายผิดซอง เนื้อความจดหมายน้องเขียนบรรยายถึงชายคนอื่น บอกว่าทนขมขื่นที่กล้ำที่กลืนน้ำตาไหลนองเจ้าชายถ้อยคำที่หวานล้ำสำนวนร้อยกรองพี่อ่านแล้วพับใส่ซองน้องมีคู่จองหัวใจน้องมีคู่จองหลายคน สองนั้นเป็นของพี่ สองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร บอกพี่หน่อยได้ไหมเธอเขียนถึงใครกันน้อยชอบคน ได้อ่านสำนวนจ้าจ้ารู้ไหมน้ำตา ที่จะหล่นยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทนทุกคนละไม่น่าหลายใจ พี่แสนอาลัยรีบตอบจดหมายส่งให้น้องคืนหากแม้นเจ้ามีชายอื่นเธออย่ามาฝืนบอกรักพี่ชายให้น้องโชคดีต่อแต่นี้จะไม่รักใคร พี่ถึงนอนร้องไห้เสียใจเพราะจดหมายผิดซองช้ำใจแล้วเพราะจดหมายผิดซอง
โอ้โหมาเพลง
วันนี้พาแดนเซอร์มาด้วย
อ่าพาแดนเซอร์มาด้วย
ครับสวยๆทุกคนเลย
เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สร้างชื่ออีกเพลงเหมือนกันเอาล่ะแล้วตอนนี้นี่ถ้าจะติดต่อเรื่องงานร้องเพลงนี่ติดต่อที่ไหนครับ
ครับ เอาก็เข้าไปดู Facebook มนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับพิมพ์คำว่ามนต์สิทธิ์คำสร้อยภาษาไทย
เพราะฉะนั้นติดตามผลงานของพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยกันได้แล้ววันนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติทางรายการขอบคุณคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
ครับสวัสดีครับ
นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับใส่เอวปั๊บปั๊บเดินให้มันสะใจ นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับใส่เอวปั๊บปั๊บเดินให้มันสะใจ